สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป้อยากจะมาพูดหรือว่าอยากจะมาเตือนสติผู้หญิงไทยนะคะ ที่กำลังแชทคุยกับผู้ชายฝรั่งอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ทาง Facebook ทางเว็บไซต์หาคู่ หรือช่องทางไหนอะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่มันอาจจะใกล้ตัวนิดนึงนะ วันนี้ก็อยากจะมาทำคลิปวิดีโอนี้ เพราะว่าหลายๆ คนอาจจะอยากมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆก็แล้วแต่นะคะ แต่วันนี้เป้จะยกตัวอย่างของผู้ชายเยอรมันให้ฟังนะ ว่าถ้าเจอผู้ชายแบบนี้เนี่ยควรคิดแล้วอะค่ะว่ามันไม่โอเคแล้วนะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะค่ะสำหรับต้นเรื่องที่เป้พูดไปแล้วเนาะก็เป้อยากจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังค่ะว่ามีคนรู้จักเป้เนี่ยคือเขาคุยกับผู้ชายฝรั่งอยู่นะแล้วคราวนี้คือเป็นชาวเยอรมัน ซึ่งตอบไม่ได้ค่ะว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้เป็นคนดีหรือคนไม่ดี แต่คราวนี้เนี่ยคือตั้งแต่เริ่มต้นที่เขาคุยหรือว่าแชทคุย ต้องบอกก่อนนะว่าคือเขาเจอกันในเว็บไซต์หาคู่เว็บไซต์หนึ่งไม่บอกแล้วกันนะว่าเป็นเว็บไซต์ไหน แต่ละเว็บไซต์เนี่ยมันอาจจะมีคนดีแล้วก็คนไม่ดีอะค่ะไปตัดสินไม่ได้นะในส่วนตรงนั้น อย่างตัวเป้เองได้สามีฝรั่งจากเว็บไซต์หาคู่เหมือนกันนะ เป้แชทคุยเนี่ยเป้ก็จะเจอกับผู้ชายที่แบบมาในแนวดีมั่งไม่ดีมั่งแนวทะลึ่งตึงตังมั่งแนวอะไรก็แล้วแต่คือมันมีมากมายเลยนะในเว็บไซต์หาคู่ เสร็จแล้วค่ะในเคสของเป้ก็คือจบไปแล้วเนาะคือใครที่ติดตามเป้อยู่ก็น่าจะทราบแล้วว่ามันมีเรื่องราวอะไรมายังไง แต่คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป้อยากจะมาพูดให้ฟังนะว่าเอ้ยคือเป้เห็นแล้วแหละว่าฝรั่งคนนี้มันไม่โอเคเลย คือสำหรับเป้เนี่ยที่เป้มองจากคนนอกมองเข้าไปเนี่ยมันรู้สึกว่าผู้ชายแบบนี้ไม่น่าคบแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ จะบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้น คนรู้จักเป้นะก็คือเขาคุยกับผู้ชายฝรั่งคนนี้แหละ คือตั้งแต่ต้นแล้วคุยกันแล้วก็มาปรึกษาเราตลอดว่าเฮ้ยเรื่องราวมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไอ้ความที่เราฟังนะ เราเป็นผู้ฟังอย่างเดียวเราก็เฮ้ยผู้ชายคนนี้ดีว่ะผู้ชายคนนี้ไม่ดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยจากที่เขาเล่าให้ฟังเราก็สามารถตัดสินได้แค่นี้นะ เสร็จแล้วค่ะพอมาถึงวันหนึ่งนะ วันที่เป้รู้สึกแล้วว่าผู้ชายคนนี้ไม่ดีนั่นก็คือเรื่องที่เขาอยากจะซื้อของชิ้นหนึ่งให้กับผู้หญิงคนนี้ค่ะทุกคนแล้ว ปรากฏว่าคือ นางก็ลังเลนู่นนี่นั่นนึกออกไหมคือแบบเหมือนกับว่าอยากจะซื้อของให้ผู้หญิงไทย แล้วก็แบบก็อ้างนู่นนี่นั่นด้วยความที่ไม่รู้ว่าไม่พร้อมเรื่องเงิน หรือว่าไม่รู้ว่าหลอกให้ความหวังหรืออะไรก็แล้วแต่คือตัวเป้ไม่ได้เป็นคนคุยกับผู้ชายเองโดยตรงตั้งแต่แรกไง แต่ว่าคือรับรู้อยู่แล้วว่าเขาคุยกัน แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยก็คือมาคุยให้เราฟังตลอดว่าผู้ชายคนนี้มาในลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่ะเสร็จแล้วเขาตกลงกันว่าเขาจะซื้อของให้กันของชิ้นชิ้นหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็มาปรึกษากับเป้ใช่ไหมเฮ้ยมันน่าจะดีนะมันอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้ความที่เราก็ไม่รู้แล้วเสร็จแล้วเป้ก็เลยขอเบอร์โทรศัพท์ผู้ชายค่ะ เพราะว่าผู้ชายเป็นชาวเยอรมันเนาะ เป้ก็บอกกับผู้หญิงไปว่าเฮ้ยเอาเบอร์โทรศัพท์มาให้เป้ดีเดี๋ยวเป้ลองคุยให้อะไรประมาณนี้เพราะว่าเราก็พูดภาษาเยอรมันก็สื่อสารได้แต่ถ้าถามว่าเก่งเลยไหมก็ไม่ใช่ว่าเก่งนะทุกคนเสร็จแล้วพอเป้คุยเสร็จหมดเรียบร้อยค่ะก็สรุปได้ว่านะคือเขาอยากจะซื้อของขวัญชิ้นหนึ่งให้กับผู้หญิงเสร็จแล้วเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาเอาเงินเข้า PayPal ไปแล้วเป้ก็ไม่เคยใช้ PayPal นะทุกคนเขาบอกว่าเงินเนี่ยมันจะต้องเข้า PayPal ไปประมาณสัก 17-18 ชั่วโมงแล้วเงินมันถึงจะเข้าบัญชีเขาถึงจะซื้อของชิ้นนี้ให้กับผู้หญิงได้อ่ะโอเคเราฟังแบบนี้เราก็ออกไอเดียไปว่าเฮ้ยเอางี้ไหมเดี๋ยวเรารูดบัตรเครดิตเราให้ก่อนเงินเข้าบัญชีแล้วก็มาคืนเราก็คุยกันเป็นมั่นเป็นเหมาะสัญญาอะไรกันเสร็จหมดเรียบร้อยค่ะทุกคนเป้ก็ได้ซื้อของสิ่งนั้นให้กับผู้หญิงโดยที่ใช้บัตรเครดิตเป้รูดไปนะเสร็จแล้วเราคุยกันเรื่องการคืนเงินค่ะทุกคนฝรั่งคนนี้ก็บอกกับเป้ว่าเดี๋ยวเขาจะคืนให้นะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาเจอหน้าเป้หรือว่าเงินเข้าเนี่ยคือจะเอาเงินมาให้เป้ไม่งั้นก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวเขาจะโอนผ่านบัญชีแล้วก็โอนมาให้เป้โอเคเราก็ด้วยความที่เราได้คุยกับผู้ชายเองไงทุกคนเราโทรคุยเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยคนโตๆกันแล้วคุยกันมันไม่น่าจะเบี้ยวหรอกถ้าถามว่าทำไมเป้ถึงไว้ใจเพราะว่า คือด้วยความที่เขาคุยกันมานานแล้วไงทุกคนคุยกันมาแบบเฮ้ยคุยกันทุกๆวันคุยกันตลอดอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะไอเราก็เลยไว้ใจรูดบัตรเครดิตให้ค่ะจริงๆแล้วเป้เป็นคนที่จะไม่เอาเงินเป้เนี่ยให้ใครเลยทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือใครยืมคือถ้าอย่างเป็นครอบครัวเป้เนี่ยถ้าเป้อยากให้เป้ให้เองแต่สำหรับคนที่ยืมเงินเนี่ยเป้ไม่ชอบคนมายืมเงินเป้แล้วเป้ก็ไม่ชอบไปยืมเงินใคร ถ้าแบบไม่สุดๆจริงๆหรือว่าไม่เดือดร้อนจริงๆเป้จะไม่เคยเอ่ยปากยืมเงินใครเลยพอได้ของไปแล้วอะไรแล้ว วันคืนเงินค่ะไอเราก็ไปทวงว่าเนี่ยเรารูดบัตรซื้อของไปแล้วเงินเมื่อไหร่จะคืนให้เราเขาก็นัดว่าเดี๋ยววันนี้โอนคืนให้ โอเคเราก็รอวันนี้อ่ะพอวันนี้ผ่านไปไม่โอนเราก็ยังใจดีอยู่3วันผ่านไปค่ะทุกคนก็ไม่มีเงินคืนกลับมาเข้าบัญชีเป้เลยทั้งสิ้นเป้ก็เลยได้ให้ผู้หญิงโทรทวงให้อีกรอบหนึ่งอ่ะพอผู้หญิงทวงจิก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 เข้าเลยประมาณนี้ใช่ปะ ก็คืนเป้มาแต่มีเงื่อนไขว่าขอคืนครึ่งหนึ่งซึ่งจำนวนเงินที่เป้รูดบัตรไปเนี่ยคือมันหลายร้อยยูโรอะพูดตรงๆนะแล้วคราวนี้คืนเป้มาครึ่งหนึ่งแล้วก็บอกกับเป้ว่าเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งจะจ่ายให้พรุ่งนี้ โอเคเราก็ใจดีรอค่ะพรุ่งนี้เสร็จแล้วพรุ่งนี้ผ่านไปไม่โอน เราก็ทักไปทวงว่าเมื่อไหร่จะคืนเงินเราไม่คืนไม่เป็นไรบอกว่าพรุ่งนี้จะคืนให้พรุ่งนี้เราก็รออีกค่ะพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้อีกพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้อีกเสร็จแล้วทุกคนตอนนี้ครบจะ10วันได้แล้วมั้ง ทุกวันนี้เป้ก็ไม่ได้เงินคืนค่ะเป้ก็เลยโมโหด้วยความที่เราที่แบบเฮ้ยคือฝรั่งอ่ะคือเงินไม่กี่ร้อยอ่ะจ่ายมาแล้วครึ่งนึงแล้วอีกครึ่งนึงอ่ะส่วนที่เหลือมันน่าจะมีไงนึกออกไหมแล้วก็บอกกับเราแล้วว่าเงินเนี่ยตัวเองเอาเข้า PayPal แล้วซึ่งเอาเงินสดเข้า PayPal แล้ว คือถ้าเงินเข้าแล้วมันก็สามารถโอนให้ได้ไงนึกออกปะคือเราก็ไม่เข้าใจว่าคือเขาไม่มีเงินหรือเขาจะเบี้ยวหรือเขาจะยังไงเขาเหลี่ยมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่เราไม่รู้ แต่ในมุมมองของเป้คือผู้ชายคนนี้แม่งใช้ไม่ได้แล้วแม่งเหลี่ยมแล้วคือแบบคือเอาเงินเราไปอ่ะตอนเราโอนให้เราก็คุยแล้วเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าเราจะคืนเงินให้เรานะอย่างงู้นอย่างงี้นัดวันเรียบร้อย เนี่ยค่ะสรุปปัจจุบันนี้เป้ก็ไม่ได้เงินนะทุกคนก็ไม่ได้เงินคืนอยากจะมาเตือนค่ะทุกคนว่า ใครที่กำลังแชทคุยกับฝรั่งนะเป้บอกได้เลยว่าฝรั่งเนี่ย ถามว่าเป้ช่ำชองกับฝรั่งไหมเป้ก็ไม่นะเป้ก็เคยมีผัวฝรั่งคนเดียวก็คือสามีเก่าเป้ก็แค่นั้นเองแต่เป้อยู่กับฝรั่งมาเยอะหมายถึงว่าตอนที่เป้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อยู่กับสามีเก่าเป้เจออะไรเยอะแยะมากมายแล้วกลุ่มเพื่อนของสามีเก่าเป้เนี่ยค่อนข้างที่จะคือมีแต่เสือสิงกระทิงแรดทั้งนั้นเลยอะนึกออกปะคือเขาจะเจนจัดเรื่องไปเที่ยวเมืองไทยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็รู้เยอะแล้วด้วยความที่เราอยู่นอกเมืองเราก็เจอแต่กับคนกลุ่มใหญ่ๆที่ส่วนใหญ่เขาจะบินไปเที่ยวเมืองไทยเช่นกัน ก็เลยโทรปรึกษาเพื่อนค่ะเป้ปรึกษาเพื่อนว่าเฮ้ยเจอเคสแบบนี้มาเว้ยแบบคิดว่ายังไงเราคิดแบบนี้นะเราคิดว่าคนเนี้ยใช้ไม่ได้แล้วแล้วก็อีกอย่างเนี่ยคือจริงๆแล้วฝรั่งมันต้องเป็นคำพูดไม่ว่านู่นนี่นั่นเพราะเราเคยสัมผัสกับฝรั่งมาคือเราก็รู้เนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่อยากเสียหน้าเขานึกออกปะ เพื่อนก็คิดเห็นตรงกับเป้ว่าผู้ชายคนนี้แม่งไม่โอเคแล้วอะไรประมาณนี้ ทั้งหมดทั้งมวลเป้อยากจะบอกว่าใครที่กำลังจะคบกับฝรั่งหรือว่าแชทคุยกับฝรั่งอยู่นะอยากจะเตือนค่ะเตือนสติด้วยแล้วก็เตือนด้วยว่าฝรั่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือหนึ่งเขาจะเป็นคนที่ไม่อยากเสียหน้าเลยเขาจะไม่ใช่แบบนี้ถ้าเขาอยากเปย์ผู้หญิงเนี่ยคือเขาเปย์แล้วหรือถ้าเขาไม่อยากเปย์เขาก็จะไม่เปย์แล้วถ้าเขานัดแล้วเนี่ยเขาจะต้องเป็นนัดอะทุกคนคือถ้าเกิดว่าเขานัดวันนี้วันนี้วันนี้คือเขาจะตรงเวลามากๆในส่วนของเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องนัดเรื่องอะไรก็แล้วแต่คือเขาจะเป็นคนตรงมากๆนะทุกคน แล้วสาม คือฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่เป็นคนกระล่อนแบบนี้คืออยากจะบอกว่าฝรั่งเนี่ยเขาเป็นคนพูดคำไหนแล้วก็คำนั้นถ้าเขาบอกว่าได้ก็คือได้บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้อยากจะบอกนะว่าฝรั่งอ่ะถ้าเขาอ่ะอยากจะได้เราเป็นเมียจริงๆหรือว่าอยากจะได้เราเป็นแฟนจริงๆหรือว่าเขารักเราจริงๆเนี่ยคือเขาจะให้เราเองถ้าเราบอกเหตุผลว่าเราอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้คือถ้าเขาให้เขาให้ถ้าเขาไม่ให้ก็คือเขาไม่ให้ประมาณนี้ค่ะเขาจะไม่มาหลอกหน้าหลอกหลังอยู่แบบนี้หาใหม่ดีกว่าถ้าจะแบบนี้เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงไทยอ่ะเราต้องมีศักดิ์ศรีในตัวเองนะทุกคนเป้อยากจะพูดเลยว่าฝรั่งเนี่ยมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอย่างที่เป้บอกไปในทุกๆคลิปวิดีโอเลยว่าฝรั่งมันก็ไม่ใช่เทวดาทุกคนมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีมันก็เหมือนคนไทยเหมือนผู้ชายไทยนั่นแหละใครเจอดีก็ดีไปถ้าใครเจอไม่ดีก็อย่าไปเป็น อย่าไปเป็นลูกจ๊อกเขาอ่ะนึกออกป่ะอย่าไปอยู่แบบอย่าไปให้เขาบีบบังคับหรือว่าอย่าไปให้เขาหลอกอ่ะ นี่แหละอยากจะพูดไปแค่นี้ประมาณนี้ค่ะทุกคนคือวันนี้ที่มาพูดคลิปวิดีโอนี้คือเป๊ปีดมากๆแล้วก็แบบไม่โอเคมากๆเลยกับพฤติกรรมฝรั่งแบบนี้แล้วก็สิ่งที่เราเจอไม่น่าเชื่อว่าจะเจอกับตัวเราเองเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะรู้ทันฝรั่งเยอะนะเอาจริงๆแล้วอ่ะแต่ว่ามาเสียรู้ฝรั่งคนนี้แบบ เสียใจอ่ะพูดตรงๆว่าเสียใจมากเสียดายตังค์ด้วยแต่ทุกคนอยากจะรู้ใช่ไหมว่าเงินจำนวนนี้เป้ทำยังไงตอนนี้เป้ยกให้แม่งไปแล้วค่ะก็คือให้ไปเลยคือไม่ต้องมาใช้หนี้ฉันแล้วฉันซื้อคนทิ้งไปเลยคนนึงฉันถือว่าฉันทำบุญเลยประมาณนี้ถามว่าเสียดายไหมเสียดายมากค่ะแล้วก็ซื้อประสบการณ์ตัวเราเองค่ะว่าต่อไปนี้ก็ไม่สมควรที่จะไปช่วยเหลืออะไรใครทั้งนั้นเลยถ้าเจอฝรั่งเนี่ยคือถ้าฝรั่งที่มันประมาณว่าพวกสร้างฝันน่ะคือมันไม่จริงใจกับเราหรอกหรือถ้ามันเป็นพวกหล่อแหละแบบนี้ก็เลิกคุยกับมันไปเลยหรือพวกโกหกหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องคุยเสียเวลาเราหาใหม่หาได้ค่ะถ้าอยากได้สามีฝรั่งจริงนะ หรือถ้าวันไหนถ้าเราเป็นคู่กันเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาเองค่ะไม่ต้องอะไรมากมายเดี๋ยวคู่เราก็มาหาเราเองจริงๆตอนที่เป้แชทคุยกับฝรั่งแรกๆนะคือไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนึกเนี่ยเห็นไหมพอเขาอยากได้เรามาจริงๆก็เอามาก็คือได้แต่งงานได้นู่นได้นี่คือไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากค่ะเราต้องมีศักดิ์ศรีในตัวเราเองเท่านั้นเองที่เป้อยากจะบอกนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้มันก็เดือดมากๆแล้วนะเป้จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะทุกคนหวังว่าคลิปนี้เป็นการเตือนสติผู้หญิงไทยหรือว่าเป็นการบอกผู้หญิงไทยเนาะให้รับรู้กันนะว่าผู้ชายฝรั่งเนี่ยมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะทุกคนแชทคุยก็ระวังระวังกันด้วยนะจ๊ะคลิปวิดีโอหน้าเป้จะทำอะไรให้ทุกคนดูก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ